วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องซึ่งพบน้อยหน่อยนึงในคุณผู้ชายนะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหากับบางท่านที่มีปัญหามากๆเลยนะครับ ก็คือภาวะหลั่งช้านะครับหนึ่งร้อยคนของคุณผู้ชายเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบ คนเนี่ยเจอปัญหาหลั่งเร็ว ส่วนที่เหลือก็อาจจะหลั่งปกติ แล้วก็มีบางส่วนนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อย ซึ่งน้อยแค่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ที่หลั่งช้า ทำให้เรามีตัวเลขน้อย อยากจะสำเร็จภารกิจไม่สำเร็จสักที แล้วกลายเป็นอึดอัดอัดอั้นนะครับ อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่ หรือบางคนเหนื่อย จนต้องพักหรือต้องหลับไปเลย แล้วมันคาอยู่เป็นวันเลย ช้าเนี่ยเราเอาที่มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ฉะนั้นเช่นถ้าเกิด ยี่สิบห้า นาทีหรือเกิน สามสิบ นาที หลังสอดใส่นะ และไม่เสร็จ ส่วนใหญ่ค่อนข้างเน้นที่กรณีที่เรา active ตลอดนะครับ เช่นถ้าเอิญสอดใส่แล้วพักนานๆ อันนี้อาจจะไม่รวม active ตลอดเวลาเลย แล้วเกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วไม่เสร็จ หรือรวมการช่วยตัวเองได้ด้วยนะครับ ที่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแล้วช่วยไม่เสร็จ อันนี้ถือว่าหลั่งช้านะครับ บางคนก็อาจจะเกิดแผล เพราะเป็นการเสียดสีนานมาก ทำให้เกิดแผลหรือโดยเฉพาะในเคสที่ช่วยตัวเองนานๆ ก็อาจจะเกิดแผลเกิดการบาดเจ็บ หรือมีการติดเชื้อแบคทีเรียจากบริเวณนั้น กลายเป็นหนังหุ้มปลายอักเสบ แล้วก็มาพบหมอเพราะมีภาวะหลั่งช้า เห็นไหมครับ หลั่งช้าก็มีปัญหาได้เช่นกันนะครับ สาเหตุก็เกิดจากเรื่องของสารสื่อประสาทเหมือนกันครับ ตรงกันข้ามคือเขาสื่อประสาทออกมาค่อนข้างช้าหรือฮอร์โมนที่ช่วยในการหลั่งเช่นฮอร์โมนแอนโดรเจนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จึงมีผลทำให้เกิดการหลั่งช้าเกิดขึ้นได้นะครับ และบางท่านอาจจะเป็นโรคบางโรคด้วยซ้ำนะครับ เช่นกลุ่มเบาหวานที่ทำให้ไม่ค่อยหลั่งหรือว่าหลั่งแล้วอาจจะไหลย้อนกลับ ฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับเราจะมาดูว่าเกิดจากอะไร ถ้ามาหาหมออันดับแรกก่อนนะครับ เราต้องหาโรคทางกายว่ามีปัญหาหรือเปล่า เช่นโรคทางระบบประสาท โรคทางระบบต่อมไร้ท่อ เช่นกลุ่มเบาหวาน แล้วก็โรคทางเรื่องหลอดเลือด ท่อปัสสาวะเรื่องต่อมลูกหมากต่างๆว่ามีปัญหา เพราะมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันหมดเลย การที่หลั่งช้านั้นเป็นการหลั่งช้าแบบหลั่งช้าทั้งหมด หรือหลั่งช้าจากการแค่น้ำไม่ออก เราจะถามจากเรื่องของการที่มีความรู้สึกเสร็จไหม หรือรู้สึกน้ำออกแต่ไม่เสร็จหรือเปล่า ปัญหาก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ สำหรับบางคนที่มีปัญหา ไม่หลั่งหรือหลั่งช้าเลยนะครับ ถ้าเราก็ต้องหาสาเหตุอื่นเหมือนกัน เช่นสาเหตุทางโรคหลอดเลือดหรือทางประสาท โรคเส้นประสาท ถ้าเจอ รักษาให้ตรงจุดก็จะช่วยได้นะครับ บางท่านที่มีปัญหามากกว่านั้นคือถ้าไม่เจอนะครับ เราจะมาดูเรื่องจิตใจ บางท่านมีปัญหาเรื่องจิตใจนะครับ อย่างเช่นไม่ต้องการหลั่ง โดยไม่รู้ตัวว่าเราไม่ต้องการหลั่ง อาจจะมีความคิดบางอย่าง ซึ่งรู้สึกว่าถ้าหลั่งแล้วเนี่ยเราอาจจะเกิดความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น เช่นกระตุกตัว มีเสียงกรีดร้องจากการหลั่งมากเกินไปจนอายคู่อายฝั่งตรงข้ามของเรา หรือมีความคิดว่าการหลั่งเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าความคิดเราอาจจะบิดเบือนจากความถูกต้อง อย่างเงี้ยเราจะมาทำการบำบัด เราเรียกว่าการบำบัดความคิดและพฤติกรรมนะครับเราจะมานั่งพูดคุยกันนานแก้ไขความคิดเพราะความคิดในสมองส่วนหน้าเราเนี่ยมันจะมีผลถึงเรื่องของการรับรู้ความรู้สึกและพฤติกรรมคือเราจะกลั้นการเสร็จโดยเราไม่รู้ตัวสุดท้ายบางท่านอาจจะไม่ทราบสาเหตุคือเป็นเคสเป็นรายที่หลั่งช้าเองนะครับเราก็จะดูเรื่องยาให้นั่นเองนะครับว่ามียาตัวไหนนะซึ่งช่วยในการเร่งการหลั่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาก็จะมีรายการอยู่หลายตัวทีเดียวนะครับก็จะมีการวิจัยทางการแพทย์ด้วยว่าตัวไหนที่ช่วยได้นะครับนั้นปัจจุบันเนี่ยก็แนะนำว่าถ้ามีปัญหาจริงพบแพทย์แพทย์ก็ดูแลเรื่องของการหลั่งช้าได้เช่นกันครับผมวันนี้นะครับหวังว่าคงได้รับความรู้ดีๆจากรายการของเรา Sexologist นะครับแล้วถ้าท่านมีคำถามทิ้งคำถามในเพจได้เราจะมาตอบให้ท่านด้วยนะครับในครั้งถัดไปแล้วกลับมาพบกับผมใหม่อีกครั้งนะครับกับหมออติวุฒิ Sexologist สวัสดีครับ